ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ แล้วก็ นี่นะครับ คนนี้ นี่นะครับ คนที่ชื่อว่า makpan14 นะครับ นี่นะครับ คนนี้เขาให้สัตว์ผมมาสองตัวนี้นะครับ ผีทองกับ เอ็กโซลอตนะครับ เอ็กโซลอตสายลุงนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ แล้วหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะได้ฟาร์มได้อีกยาวนานเลยครับท่านผู้ชม คงสังเกตเห็นได้ว่าเพชรผมเพิ่มขึ้นเยอะเลย จาก 200,000 เป็น 300,000 ใช่แล้ว 300,000 เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะแจกสัตว์ เดี๋ยวผมจะแจกสัตว์วันพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้ จะแจกเป็นตัว เอ็กโซลอตนะครับ เอ็กโซลอตตัวนี้นะครับ เอ็กโซลอตทอง คลิปนี้ก็เป็นคลิปแจกแล้วก็คลิปขอบคุณสำหรับคนที่ donate มาให้นะครับท่านผู้ชม donate สัตว์เลี้ยง มา จะได้ไปฟาร์มง่ายๆ แล้วผมก็จะได้เอาสัตว์เลี้ยงมาแจกอีกนะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยวผมจะมาแจกสัตว์ เจ้าตัวนี้นั่นแหละ ใช่ตัวนี้ แล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มาแจกสัตว์แล้วก็มาขอบคุณสำหรับ คนที่โดเนทสัตว์มาให้อีกแล้ว โอเค เดี๋ยวผมจะบอกครับว่าอัดคลิปอยู่นะครับ ผมอัดคลิปอยู่ครับ เนี่ยตอนนี้ผมอัดคลิปอยู่นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ตอนนี้ผมคิดว่า ผมจะพาไปที่เกาะนี้ครับ เกาะนี้เป็นเกาะที่ผมเอาไว้ฟาร์มหลักๆนะครับ ไม่ใช่สีเขียวๆนี้ที่มันมีกล่องใหญ่ แต่ผมจะมาฟาร์มที่ เกาะซามูไรแทน ผมมาฟาร์มเพชรนะครับท่านผู้ชม อยากรู้ว่าผมฟาร์มเพชรไปทำไมใช่ไหมครับ แน่นอนครับ ความลับ ผม ยังไม่บอกท่านผู้ชมตอนนี้หรอกว่าผมจะฟาร์มเพชรไปทำไม แต่เดี๋ยวสักวันท่านผู้ชมจะรู้เองแล้วว่า ผมฟาร์มเพชรไปทำไม โอเคนะครับ นี่ผมกำลังทำ quest เจ้าออฟเอ็กอยู่นะครับ ถ้าทำสำเร็จจะได้ 100,000 เพชรเลยนะครับท่านผู้ชม แต่ผมว่าแปลกนะครับ ไอ้2 quest นี้มันทำยังไง ผมยังไม่รู้เลย และตัว mythic นั้นมันหาได้จากยังไง เนี่ยนะครับ คำถามก็ไม่มากมายนะครับ แล้วก็ เวลาฟาร์มต้องทำอีกมากมายเลยด้วยซ้ำ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับท่านผู้ชม ทำอะไรแค่นี้แหละ สำหรับนี้ก็มีแค่นี้แหละครับท่านผู้ชม ไว้เจอกันใหม่ ในภายภาคหน้า พรุ่งนี้ไม่ก็ ชาติหน้านะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ